สนับสนุนโดยแกรนด์สปอร์ต
รายการ118ชั่วโมงในค่ำคืนนี้ ได้มีโอกาสนำเสนอกิจกรรมการท่องเที่ยวประสานการเรียนรู้ตามรอยพระราชา ในโครงการตามรอยเสด็จรถไฟฟ้าลอยน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์การท่องเที่ยวประสานการเรียนรู้ตามรอยพระราชา ร่วมขบวนคาราวานแห่งความสุขต้อนรับปีใหม่ ขบวนรถพิเศษนำเที่ยว รถไฟลอยน้ำ ต้อนรับฤดูการท่องเที่ยว เส้นทางกรุงเทพเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ชมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เขื่อนดินกักเก็บน้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมหลากและขาดแคลนน้ำ และคณะได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลานิลจิตรดา 9,999 ตัวอีกด้วย ไฮไลท์ของทริปนี้คือการสวมใส่ผ้าไทยนั่งรถไฟลอยน้ำ ซึ่งขบวนรถไฟจะหยุดกลางจุดชมวิวกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หนึ่งเดียวของเมืองไทย โดยให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชม ดื่มด่ำกับความงดงาม 20 นาที และเดินทางต่อไปสถานีโคกสลุง จัดว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดลพบุรีที่ไม่ควรพลาดเลยทีเดียว จากนั้นได้ร่วมกิจกรรมเรียนรู้วิถีชีวิต และภูมิปัญญาชาวบ้าน มนต์เสน่ห์ไทยเบิ้ง บ้านโคกสลุง หมู่บ้านต้นแบบในชุมชนของจังหวัดลพบุรี ซึ่งมีเอกลักษณ์ในการพูดสำเนียงไทยเบิ้ง โดยชาวบ้านในพื้นที่ยังคงประกอบอาชีพแบบดั้งเดิม ตามบรรพบุรุษที่สร้างกันมา คือเกษตรกรรม ถือเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ผสมผสานวิถีชุมชนที่ยังคงเดินตามศาสตร์พระราชา
ช่วงสุดท้ายรายการเราวันนี้มีรอยยิ้มกันสักเล็กน้อย เราไปเจอเพจเพจหนึ่งที่มีชื่อเพจว่าเพจพี่น้องป.4 เพจนี้เป็นพี่น้องที่รวมตัวกันเพื่อสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคน หรือว่าจริงๆเขาตั้งใจที่จะชวนคนที่เป็นลูกคนเดียวด้วยซ้ำเวลาเหงาๆเวลาวันที่เหนื่อยล้าให้เข้ามาเป็นพี่น้องกับพวกเขา คุณปอนคุณปาล์มคุณปอยและคุณปายสี่พี่น้องนี้เชื้อสายจีนจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในช่วงเวลาที่พวกเขา work from home กันในยุคโควิด -19 พวกเขารวมตัวกัน โดยเฉพาะพวกเขาพบว่าครอบครัวเขาเป็นสายฮาเขาเรียกเสียงหัวเราะได้เสมอ และวันนี้เขาจะมาเรียกเสียงหัวเราะในรายการนี้กับเราครับ
พวกเรานะคะเป็นเพจพี่น้องป.4 ค่ะ ก็เพจของพวกเรานะคะเป็นเพจที่เกี่ยวกับพี่น้องครอบครัวนะคะ คือบ้านเราเนี่ยมีทั้งหมด 4 พี่น้องนะคะ เราก็ มานั่งทำกิจกรรมมาเล่นเกมมาทำคอนเทนต์ถ่ายรายการด้วยกันนะคะ เพจที่เข้าใจพี่น้องมากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะลูกคนเดียวหรือว่าคนที่มีพี่น้องหลายคนก็สามารถดูช่องของเราได้ค่ะ
เรื่องแบบตรรกะเชื่อมโยงไม่ได้หรอ
ทำไมถึงมีเพจพี่น้องป.4 ขึ้นมา เป็นเหตุผลทางด้านผลประโยชน์นะฮะ คือผมเนี่ยก็รู้สึกว่าน้องเรานี่มันมีครบเลยว่ะ ไอ้จิ๋วก็เป็นคนที่ครีเอทีฟเก่งมากครับ ส่วนปอยนี่ก็ทำรูปเก่งมาก ปอยนี่เรื่องศิลปะนี่ได้ทุกอย่างเลย น้องปาล์มเนี่ยก็มีความสามารถทางด้านบัญชี ในการรันธุรกิจเนี่ยมันก็เหมือนครบ มีทั้งฝั่งหน้าบ้านและก็หลังบ้าน ผมก็เลยคิดว่าไอ้น้องโง่ๆ3ตัวของเราเนี่ย เราสามารถที่จะหลอกใช้มันได้ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ขายอาหารเช้า
อืม
เท่านั้น จริงๆเขาขายตั้งแต่6โมงเช้าถึง11โมงเช้า
อืม
แล้วก็พวกเราก็จะนัดกันมากินตอนเช้าบ่อยๆ
อืม
คลิปที่ได้ความนิยมเยอะสุดเลยอ่ะก็คือ life coach ซึ่งแบบ ปกติอ่ะมัน life coach มันก็จะเป็นแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบอารมณ์เป็นการล้อเลียนการ life coach อันนั้นนะคะก็ซึ่งแบบเปิดเข้าไปดูก็แบบไม่ได้มีสาระอะไรเลยอะไรเงี้ยก็คือเป็นขำๆอะไรอย่างงี้กันอะไรเงี้ยก็ทำให้แบบเหมือนแบบไปถูกใจคนดูอะไรเงี้ยค่ะก็คนก็เข้ามาติดตามพวกเรา
One who communicate.
จำนวนคนได้แก่1 คน ในช่องพี่น้องป.4 อ่ะมันก็จะมีอีกหลายรายการที่เราแตกเอาไว้กิมมิคของแต่ละรายการเนี่ยแตกต่างกันอย่างเรียนออนไลน์ก็ไม่รู้เนี่ยก็คือให้ความรู้น้องๆด้วยแต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือแบบตลกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าก็จะเป็นแบบเพจพี่น้องท้องหิวที่แบบเราก็จะพาไปกินของที่เราคิดว่าแบบมันอร่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยในสไตล์แบบของพวกเราเป็นแบบพี่น้องเป็นครอบครัว กี่คน ดูมีความสุข
3 คน เป้าหมายของเพจเราเนี่ยมี2เรื่อง เรื่องแรกเนี่ยคือความสนุกสนานครับ แล้วก็เรื่องที่2เนี่ยคือความคิดสร้างสรรค์ตัวตนของตัวเองเลย แล้วก็เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันสามารถที่จะ ทำให้ส่งต่อความสนุกไปยังคนอื่นได้ อย่างที่2ก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ความคิดหลากหลายจากหลายคนด้วย แล้วก็หลากหลายอาชีพด้วย ทุกคนช่วยกันดันมันทำให้มันแบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์สุดๆ แต่ว่ามันแบบย่อยง่าย มันซิมเพิล ป้าม้าเนี่ยคือเป็นคนที่มีอารมณ์ขันทั้งคู่อยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัวทั้งคู่ คือทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ม้าทำตลอดเลยด้วยก็คือให้ลูกๆทุกคนเนี่ยมากินข้าวกันพร้อมหน้า มันทำให้ทุกคนเนี่ยเหมือนเปิดใจคุยกันได้ทุกๆวันทำให้สนิทกันมากขึ้น ให้รักกันมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือพื้นฐานครอบครัวของพี่น้องป.4
จิ๋วหัวเหมือนปลาเหลาให้
ในช่วงแบบโควิดช่วงนี้มันก็จะแบบมีความเครียดมีแบบความเบื่อไม่รู้จะดูอะไรอะไรเงี้ยก็อยากฝากผู้ชมทุกๆคนนะคะแล้วก็ผู้ชมทางช่อง3ทุกๆคนนะคะ
มาติดตามนะคะช่องพี่น้องป.4 ได้ค่ะ มีทั้งช่องทาง Facebook YouTube นะคะ TikTok แล้วก็ Instagram นะคะ
ขอบคุณสี่พี่น้องจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบ้านเดียวกับผมนะครับ และขอบคุณสำหรับการสร้างรอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะ วันที่เหนื่อยล้าเข้าไปที่นี่ เพจพี่น้องป.4 วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการของเราขอทุกท่านนอนหลับฝันดี พบกันใหม่ในคืนวันอาทิตย์หน้าทางช่อง 3 วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ